สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง NattayaMaShare นะคะ อันนี้ไม่ใช่ช่องนาฬิกานะคะ แต่ว่าบีได้ซื้อนาฬิกา Seiko หรือว่า Seiko นะคะ มาฝากคุณพ่อนะคะ ก็เลยอยากเอามารีวิวให้คุณผู้ชมช่อง Nattaya Amdit ได้ชมกันนะคะ ซึ่งนาฬิกา Seiko เรือนนี้นะคะ ก็เป็นนาฬิกาผู้ชายนั่นเองค่ะ เพราะว่าบีซื้อมาฝากคุณพ่อนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ แล้วก็บีจะอธิบายให้ฟังไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นใบ instruction นะคะ คู่มือต่างๆนะคะ ที่เราจะสามารถเปิดดูได้นะคะ เขาจะบอกว่านาฬิกาเป็นอะไรยังไงบ้างเนาะ เนี่ยค่ะ เราก็สามารถที่จะเปิดดูได้ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นใบประกันนะคะ เราก็สามารถที่จะดูคู่มือต่างๆได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีบัตรประกันนะคะ ว่าเป็นของแท้นั่นเองค่ะ นี่ค่ะ เรียกว่า Certificate of Warranty นะคะ ซื้อวันที่ 1 ตุลานะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนาฬิกาข้างในกันนะคะ เปิดออกมานะคะ เราก็เอากล่องออกนะคะ เราก็จะเห็นแค่กล่องข้างในตัวนี้นะคะ ซึ่งนาฬิการุ่นนี้นะคะ นี่เลยสวยงามมากๆนะคะ เป็นนาฬิการุ่น SRPD 97J1 นะคะ หรือภาษาอังกฤษของตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่า Presage นาฬิกา Presage นะคะ ก็เป็นนาฬิกาที่เรียบหรูใส่แล้วดูดีขึ้นนะคะ มีระบบบอกวันที่นะคะ ซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นตรงนี้นะคะ ว่าเป็นระบบบอกวันที่ แล้วก็มีความเรียบหรูจริงๆนะคะ ดูแบบว่าหน้าไอ้ปัดเขาไม่มีความรกไม่มีอะไรเลยนะคะ เป็นเรียบๆนะคะ มีความสวยงามมากเลยนะคะ หน้าปัดจะออกสีแบบว่าขาวมุกนะคะ คุณผู้ชมขาวแบบสวยค่ะ นาฬิกาเรือนนี้ก็เป็นระบบ automatic นะคะ คุณผู้ชมจะเห็นตรงนี้นะคะ ที่เขาเขียนว่า automatic นะคะ ซึ่งนาฬิกาเรือนนี้นะคะ แฮกเข็มวินาทีได้ ขึ้นลานเองด้วยมือได้ หรือไขลานแบบกำหนดเองค่ะ และยังไม่พอนะคะ นาฬิกาเรือนนี้เขาก็ มีระบบกระแทกที่ 23 G-Well นะคะ กรณีที่ถ้าเราไม่ได้ใช้งานนะคะ นาฬิกาเรือนนี้ก็จะ ทำงานด้วยตัวมันเองประมาณ 41 ชั่วโมงนะคะ อันนี้ก็เป็นสายนะคะ สายของเขาก็จะเป็น stainless steel นะคะ เวลาเปิดแล้วก็กดปุ่มข้างๆตรงนี้นะคะ ก็จะได้ นาฬิกาออกมานะคะ คือบีก็ไม่เคยรีวิวนาฬิกาอาจจะ ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะคะ สายของเขาเป็นสเตนเลสแล้วก็ตัวเรือนด้านหลังนะคะเป็นแบบมองเห็นได้นะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมจะเป็นกระจกแบบนี้นะคะที่ มองเห็นด้านหลังได้นะคะกระจกตรงด้านหน้าตรงนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นกระจก sapphire คริสตัลแบบโค้งนะคะแบบโค้งก็คือเนี่ยค่ะ มีความโค้งกลมนะคะซึ่งกระจกแบบ sapphire นะคะมีความแข็งแรงระดับ 9 ทนต่อแรงขีดข่วนได้ดีมากนะคะแต่ถ้ากระจกตัวนี้นะคะไปกระแทกหรือโดนอะไรทิ่มอย่างแรงก็อาจจะแตกละเอียดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยได้นะคะซึ่งถ้าจะใส่ให้ดีใส่ให้ทนนะคะอย่าให้กระจกด้านหน้าตรงนี้นะคะ ไปกระแทกอะไรนะคะเพราะอาจจะมีการแตกได้ถึงเขาจะทนแรงขีดข่วนก็อย่าให้ไปกระแทกอะไรจะดีกว่านะคะ ต่อไปนะคะสำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะคะก็มีประสิทธิภาพนะคะในการกันน้ำนะคะได้ที่ 3 บาร์หรือ 30 เมตรนะคะจะบอกว่าเขาสามารถที่จะใส่ล้างมือโดนฝนได้ใส่อาบน้ำใส่ว่ายน้ำได้แต่ไม่สามารถใส่ดำน้ำได้นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาไม่ได้มีประสิทธิภาพที่จะใส่ในน้ำลึกได้นะคะคุณผู้ชมดูสายนะคะสแตนเลสนะคะคือสวยงามมากนะคะดูค่ะ คือมีความสวยงามหรูหราจริงๆนะคะดูเม็ดมะยมนะคะ เม็ดมะยมก็มีตัว S ตรงนี้ค่ะ นาฬิกาเรือนนี้นะคะมีขนาดตัวเรือนหนาแค่ 11.2 mm นะคะหรือว่ามิลลิเมตรนั่นเองเนี่ยค่ะไม่หนามากนะคะคือกำลังพอดีเลยค่ะแล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 38.3 mm นะคะส่วนความยาวนะคะอยู่ที่ 43.6 mm นั่นเองค่ะ และน้ำหนักนะคะตัวนี้ไม่หนักนะคะ121 กรัมนั่นเองค่ะเหมาะสำหรับคุณผู้ชายวัยทำงานนะคะดูใส่ขึ้นก็เดี๋ยวบีจะให้แฟนลองใส่ ค่ะสำหรับรีวิวมาสักพักหนึ่งคุณผู้ชมก็อาจจะอยากรู้แล้วนะคะว่านาฬิกาเรือนนี้มีราคาเท่าไหร่นะคะซึ่งราคาเดี๋ยวดูตรงนี้เขาติดมาหรือเปล่าไม่มีราคาติดมานะคะราคานะคะก่อนที่ จะลดนะคะเป็นราคาเต็มๆเลยนะคะออกช็อปก็คือ 663.4 สิงคโปร์ดอลลาร์คือนาฬิกาเรือนนี้บีซื้อที่ สนามบินสิงคโปร์นะคะคุณผู้ชมเขาก็ คิดมาเป็นราคาเงินสิงคโปร์ดอลลาร์นะคะ แต่เดี๋ยวบีจะคูณเป็นเงินไทยให้นะคะ ซึ่ง 663.4 สิงคโปร์ดอลลาร์นะคะ คูณ rate 24 นะคะ ก็จะได้เป็นเงินไทย 15,921.6 บาทนะคะ พอ ราคาออกช็อปมาสักพักนะคะ เขาก็จะลดราคาลง ตอนที่บีไปซื้อนะคะ ราคาเขาก็อยู่ที่ 527 สิงคโปร์ดอลลาร์นะคะ ซึ่งคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 12,648 บาทนะคะ แต่เขาก็มีลดให้อีกนะคะ คุณผู้ชม ลดไปเป็น 13% เลยนะคะ ซึ่งจากราคา 527 สิงคโปร์ดอลลาร์ ลดอีก 13% ก็จะได้เป็นเงิน 458.07 สิงคโปร์ดอลลาร์นะคะ หรือคิดเป็นเงินไทยคูณ 24 ไปก็จะได้เป็นเงิน 1993.68 บาทนะคะ ซึ่งจะบอกว่าก็คุ้มนะคะ คุณผู้ชมซื้อตอนลดแล้วอีกอย่างเราไปซื้อที่สนามบิน มันก็ดิวตี้ฟรีเนาะ แถมยัง ลดราคาเพิ่มให้เราอีกก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการใส่สายตัวนี้นะคะ ก็ เราก็พับมาตรงนี้นะคะ พับมาตรงกลางค่ะ นี่อาจจะติดหมอนนิดนึงนะคะ พอพับมาปุ๊บเราก็กดเลยนะคะ กดลงไปนะคะ เวลาเราจะ ถอดนะคะ เราก็กดไปตรงนี้นะคะ สองข้างเขาก็จะหลุดออกนะคะ อย่างนี้ค่ะ ก็ใส่ง่ายนะคะ แล้วก็ ปลดล็อกง่ายค่ะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ ค่ะสำหรับการรีวิวนาฬิกา Seiko ของบีนะคะ ก็จบลงเท่านี้นะคะสำหรับบีพูดตรงไหนตกหล่นหรือว่าผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าตรงไหนตกหล่นไปก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกบีด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ